สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง
มหาศึกล้างพิภพ
EP 82
จ้า
ไป
ตายไม่ตายตายไม่ตาย
เอออีเขาทอง
จริงๆมันเหมือนจะตาย
เรา
เออนะ
ลูกกูใช้ทุกอย่างแล้วยังไม่ตายอีกแล้วจะไปหวังอะไรมวลมนุษย
นั่นน่ะสิ
ชาติ
ต้องมาดูกันว่าหวังได้เปล่า
นะไปแต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันที่พิเศษมากมายรออยู่ใน
Playlist Exclusive for Member จ้า
และยังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเพื่อเราด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณ BTV ครับผม
ค่ะ
ไปจ้า
ตอนที่ 82
ทุกคนฉลองกันแล้วอะ มั่นใจว่ามันต้องตาย
ภัยพิบัติครั้งนี้ผ่านไปได้สักที พี่หงมีอะไร
มีความกังวลใจ ดูดิมันยังไฟวิ่งอะ
โอ้นี่มัน
แค่แตกเลย
นั่น
มันจะไม่ตายได้ไง ทำไมเป็นงี้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ จิตอยู่ในทะเลจิตรับรู้ ทะเลจิตรับรู้อยู่ในสมอง สมองเสียหายก็ต้องตายแน่เว้นแต่จิตจะหลอมรวมอยู่ในทุกๆเซลล์ ใช้เซลล์ฟื้นคืนชีพ แต่ว่าระดับดาวเราไม่มีทางทำแบบนั้นได้ หรือสัตว์ยักษ์เขาทองนี้มีพรสวรรค์พิเศษ
มันยังมีอะไรอยู่เนี่ย
ชีถอดฮอคลักไว้ที่อื่นที่ไม่ใช่หัว
ต้อง
ทุกคน
ต้องทำลายอีกทองทองนั่นหรอ
ได้ยังไง
ดูดิหัวกระจุยขนาดนั้น ใครเห็นก็คิดว่าตายไหม มันอีโวอะไรมาน่ะ หรือว่ามันจะเกิดตัวใหม่
เขา
เขางอกเหรอ ใจคอมึงไม่คิดจะตายเลยเหรอ
เกินไป
มึงโกงความตายมาก ดูหัวมึงกระจุยขนาดนั้นมึงยังเกิดมาใหม่อีก
แถมยังอันติมีเข่า
สัตว์ยักษ์เขาทองขึ้นสู่ผิวน้ำมาอย่างรวดเร็ว
หนีไปแล้ว
ความเร็ว 36,062 เมตรต่อวินาที เพิ่มขึ้นเป็น 2.37 เท่า
โหเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก
มึงคิดจะไม่ใช่ของโลกมึงของจักรวาลแล้ว
ความเครียดตกที่ลูกกูคนเดียวได้ไง
ตายได้ยังไง หัวมันกระจุยซะขนาดนั้น
จริง
แต่มันกลับไม่ตาย สัตว์ตัวนี้เป็นยังไงกันแน่
แม่ก็งงหรอก
เกิดเก่งเกินคนไปมั้ง อ้าว
เอาแล้วค่าที่เขามาแพ้ของเต้ยไปเลย
มันแพ้แล้วพลาดเอ้ยมันกดแล้วมันผ่าน โอ้ยมันจะมาเอาปืนไปหรอ ไว้แต่แล้ว ไว้แต่แล้ว
แดกเหรอ
มันอาวุธของข้านะ ดูดิหัวกระจุยกระจาย
ความเร็วต่างกันมาก
ไว้ตาย
จะไปต้องยิงมันอีกครั้งหนึ่งค่าพลังถึงจะหนีมันพ้นเวลาเตรียมตัว10 วิ
ไหวไหม
ก็ต้องยิงไปก่อน
เร็วสิ
ตายแล้ว
โอ้ย
ว้าย ทำไงอ่ะ
ไม่
หอ ชนปืนแตก
ยิงไม่ทัน
โอ้ย อีตัวนี้มันเกินไปอ่ะ มึงก็หุย แขนอัศวินผู้พิทักษ์ขาดไปแล้ว มึงคือแค่มาเจออีตัวนี้ตัวเดียวคือเหมือนโลกจะแบบแตก โอ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เราประถากกว่าจะซ่อมได้
แล้วเราก็จะเจอ
จริง เซ็งเลย
ยืนงงกลางดงเลยมึง
อาวุธที่จะพอสู้กับมันได้ ยังไม่ทันได้ยิงซ้ำ ก็ถูกทำลายแล้ว
มันจะบินมาหรอ
รายงานล่าสุด ฐานทัพจีนตะวันออกเฉียงเหนือที่เหลืออยู่แห่งเดียวถูกตีแตก ซึ่งหมายความว่าฐานทัพทั่วโลกถูกทำลายหมดสิ้นแล้ว
แย่มาก
ก็แจ้งว่าไม่สามารถยับยั้ง คลื่นสัตว์ประหลาดได้
เหนื่อย
6:34 น.ฐานทัพเมืองบราซิเลียถูกตีแตก 7:15 น.ฐานทัพเมืองฟอโรซีถูกฝูงสัตว์ประหลาดเหินอากาศบุกโจมตีต่อเนื่อง8 ชั่วโมงถูกตีแตกนับถึง 9:34 น.วันนี้มีฐานทัพเมืองถูกยึดแล้ว10 แห่ง
เดิมทีปราสาทเทพจะต้องยืนหยัดสู้กับสัตว์ประหลาด แต่กับสัตว์ยักษ์เขาทองเราทำอะไรไม่ได้เลย ต่อจากนี้ฐานทัพเมืองทั่วโลกคงถูกคลื่นสัตว์ประหลาดเข้ายึดครองอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและเข้าสู่สถานการณ์ที่สิ้นหวังยิ่งกว่ายุคมหานิพพาน
ไม่เห็นวี่แววเลยค่ะ
จริงเราจะทำยังไงกับมัน
ถึงเวลาแล้วล่ะ
พี่หงเราจะทำตามที่ตกลงกันไว้
โอ้ยสองคนนี้จะไปเสียสละ
เสียสละ
ทุกท่าน สัตว์ยักษ์เขาทองอ่อนแอลงเพราะถูกปืนเลเซอร์ เป็นโอกาสดี ฉันกับเทพสายฟ้าจะสู้ตายในศึกนี้สังหารสัตว์ยักษ์สองตัวนี้
เสียสละแล้ว
ไม่ได้
ผมจะไปกับพวกคุณ
พวกเราก็จะไปด้วย
ชะตากรรมของมนุษย์ เป็นหน้าที่ของทุกคน
เราจะไปด้วย
ต้องไปด้วยกันแหละ
เออมึงทำตัวดีๆซะบ้างอีบ้านเนี่ย
ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ
จริงไม่งั้นจะไม่รอดสักคน
จริง
ไปกันหมดไม่รู้รอดเปล่า
จริง
พวกนายสู้ไม่ได้ ตอนนี้มีฉันกับเทพสายฟ้าที่มีเขตแดนถ้าพวกนายบุ่มบามเข้าไปแล้วก็ เท่ากับไปตายเปล่า เราสองคน
เขาก็กลัวจะไม่เหลือใคร
ต้องให้พวกนายดูแลภาพรวมก่อน
หลัวฟง นายเชื่อฟังหัวหน้าเถอะต่อให้กาแล็กซี่ถือกำเนิดผู้แข็งแกร่งระดับอวกาศได้ก็ใช่ว่าจะครองเขตแดนได้แต่โลกนี้มีระดับดาวเคราะห์ที่ทำได้ถึง2 คนถ้าพวกเขาเผาดวงวิญญาณโจมตีครั้งเดียวมันตายก็ยังพอมีหวัง
ถึงสถานการณ์จะล่อแหลม ห้าประเทศก็รับรองได้ว่าคนระดับหัวกะทิจะเข้าที่หลบภัยใต้ดินเพื่อวางแผนต่อได้ ผมว่าไม่สู้
ไม่ได้ยินคำชี้แนะเหรอ ท่านรัฐบุรุษทั้งสองจะเสี่ยงชีวิตออกศึก เพราะต้องอยู่นำปราสาทเทพต่อให้ดี รักษากฎระเบียบโลก
อย่าเห็นแก่ตัวนะ
สัตว์ยักษ์เขาทองเติบโตเร็วมาก
ยากเกินอ่ะ
เมื่อมันถึงระดับอวกาศทั้งโลกจะไม่มีที่ไหนเลยที่เป็นที่ปลอดภัย มนุษย์ก็แทบจะดำรงอยู่ไม่ได้ ฉันไม่อยากให้ลูกของฉัน
สิ้นหวังสุด
ไม่อยากให้คนรุ่นหลังหมดความหวัง ใช้ชีวิตอย่างมืดมน ทุกข์ยากเร่ร่อนไม่รู้จบ
ก็งั้น ฉันกับพี่หงจะจัดการมันเอง ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร
ฉันกับเทพสายฟ้าจะเริ่มเตรียมการครั้งสุดท้าย คลื่นสัตว์ประหลาดกำเริบทุกคนคือแนวป้องกันที่จะปกป้องมนุษย์ จำไว้ว่า ตราบใดที่ยังหายใจ การต่อสู้ก็ยังไม่จบ
ท้อมากนะ
ฐานทัพเมืองเกียวโตแจ้งเข้ามาอีก ทุกท่าน ขอตัวก่อน
ถึงกับ
ขอแค่ยังหายใจ การต่อสู้ก็ยังไม่จบ
เหนื่อย
เสี่ยวเฟิง
แม่
วันนี้แม่ พาสุยซิงไปตรวจร่างกายมา
เป็นอะไรอ่ะ
สุยซิง
ฉันลองตรวจดูหน่อยนะ
ไม่บีเหรอ
ท้องเหรอ
โอ้ เด็กผู้ชายนะ
ว้าย
ฝาแฝดซะด้วย
ว้าย
ฉันท้อง
เรามีลูกกันในเวลาแบบนี้ หากวันข้างหน้า
ไม่ตาย
ไปหาละ
ฉันกำลังจะมีลูก มันเป็นเรื่องยินดีขนาดไหนกัน แต่ว่ามาเป็นตอนนี้
ทำไงดีล่ะปาปาทา
ไม่เป็นไรนะ พี่ผมบอกว่า จะทำให้เด็กๆหมดความหวัง จิตใจแบบนี้ ฉันสัมผัสได้ดี
โอ้ย
ลูกพ่อพ่อสัญญา
โอ้ย
จะมีวัยเด็กที่สวยงามไม่ต้องเป็นห่วง
ตายละ
พ่อสัญญาด้วยชีวิต
โอ้ยตายห่า
เพราะงั้นพ่อจะรออยู่เฉยๆไม่ได้
ทุกวันนี้พ่อยังเหนื่อยไม่พอหรอ
ทำอะไรสักอย่าง
พอยังเราจะรออยู่เฉยๆไม่ได้นี่ไง
โอ้พ่อเอ้ย
เอาอีก เอาอีก
โถพ่อคุณ
หลัวเฟิง พอกลับมาแล้ว ตั้งชื่อให้ลูกเราหน่อยนะ
ตั้งสองคนแม่พระเจ้า
พระประธานเศษซากอารยธรรมที่เธอเอามาเพื่อใช้ซ่อมยานอวกาศนะยังเหลือเยอะไหม
เร็วเข้าเร็วเข้ามาสนับสนุนแล้วนะ นี่คือเคล็ดวิชาที่ฉันฝึก ปล่อยออกไปเลย อาจมีใครใช้วิธีนี้บรรลุขั้นที่สูงขึ้นได้
โอ้ย
ถ้าฉันไม่
นี่คือเตรียมตัวมาก
ก็ยังเหลือความหวังอยู่บ้าง
โอ้ย
โอ้
คือแบบคนที่เก่งที่สุดสองคน
พี่หง
จะไปแล้วแล้วยังไงต่อ
เจ้าอุปกรณ์พวกนี้ทำจากซากอารยธรรมที่เก็บมา น่าจะพอเอามาใช้ในการต่อสู้ได้
ในที่สุดก็ทำเสร็จ
ของยาวด้ามนี้ผมเตรียมมาให้พี่หง
เป็นวัสดุจักรวาลที่ดีที่สุดที่เคยเห็นมา เยี่ยมมาก
ส่วนของเทพสายฟ้าคืออุปกรณ์เสริมความแข็งแกร่ง
ว้าว
ทั้งโครงสร้างและความสมดุลยอดเยี่ยมมาก เหมาะกับทางดาบของฉัน การป้องกันของเกราะนี้แข็งแกร่งมาก เห็นว่าพี่หงมีเครือเสียงเมฆแล้วเลยทำอันนี้ให้ ใจนะ
ไม่นึกว่าเศษซากอารยธรรมที่ฉันหามาทั้งปีต้องเอามาทำอาวุธให้มนุษย์ซะงั้น
ขอบคุณมาก กลับมาเถอะ
ไปกับเขาด้วยนะ ไปทำอะไรล่ะลูก
บินให้มันเป็นสีสีครับพี่น้อง
สัตว์เอ้ยอยู่เฉยๆลูกเล็ก
ลูกยังอยู่ในท้องอยู่เลย
จะบ้า
ส่งเราแค่นี้
มาส่งมาส่ง
แล้วไป
ตอนนี้ นายมีงานสำคัญต้องทำนายเป็นผู้แข็งแกร่งอันดับ3ของโลกแล้ว เมื่อเราไปแล้ว นายต้องนำพานักสู้ทั้งหมด แบกรับภารกิจปกป้องมนุษย์
ครับ
ภารกิจเก่ง
นี่อันดับ3ของโลกนะแป๊บเดียวลูกกู
จริงแต่1-2เนี่ย จะไปแล้ว
สู้นะ
หล่อมากพี่สายฟ้า
แกอย่าเพิ่งบอกลากันได้ไหม พี่เขาทองมันก็เก่งเกินชีวิตอะ
เกิดมาทำไม
จริง น่าจะโดนฆ่าตายตั้งแต่เป็นไข่ เสือกไปเพาะฟักในทะเลลึกไม่มีใครรู้อีก โอ้ย
เห็นแล้วเหนื่อยอะ
จริงนี่ก็คือฐานทัพแตกพังไปหมดละ
ที่ดูมาทั้งหมดมันช่างเบาบางไปเลยอะ
จริงไอตอนแรกๆที่ล่าใส่กระเป๋าอะ
ไอเฮียกูแบบเครียดแทบตายตอนนั้นอะกูเครียดทำไมอะ
ในเวลาสั้นๆเจ้าเขาทองออกมา3ครั้ง เตรียมกินสิ่งก่อสร้างเพื่อฟื้นฟูศักยภาพ
มันมาเกินกิน
เราไปทางเหนือทะเลกัน จากนั้นรับตำแหน่งมันแล้วติดตามไป ขึ้นมาเมื่อไหร่ ลงมือทันที
ว้าย ต้องมาคอยตามเก็บตามล้างตามเช็ดอีพวกนี้ก่อน ล้วงปุ๋ย ใครโทรมา
เริ่มหรือยังนะ
ขอรายงาน
อาจารย์หงกับเทพสายฟ้า สองคนที่แข็งแกร่งที่สุด จะสู้กับสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งที่สุด นี่อาจ เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของมนุษย์
โอ้โห พูดซะ
กูท้อเลย
โทแคริโอสัตว์ยักษ์เขาทอง
โทคาริโอตเหรอ
หุ่นยนต์รปภจากยานอวกาศมังกรดำ X-81 คำถามทำไมนักบินอวกาศจึงนอนกรนไม่ได้คำตอบเพราะเสี่ยงต่อการหยุดหายใจขณะหลับได้
นอนกรนไม่ได้
ซึ่งจะเป็นอันตรายมากในอวกาศ
ขอบคุณที่บอกหนูกัน
งานฉันเป็น
นักอวกาศไม่ได้ เราจะอยู่หายใจกลางอวกาศไม่อากาศที่จะตายสูงมากเลย
ดีนะ
มึงคำถามตลกจริงแต่คิดถึงสมัยข้างหลังที่เป็นแบบว่าเถาทองบาดเจ็บเวอร์ชันบาดเจ็บ
เวอร์ชันบาดเจ็บ
ตอนแรกกูเดาไว้ถึงว่าจะมีเวอร์ชันบาดเจ็บที่หัวแต่ไม่มี
โอ้ย
พอชีฟื้น
มีอะไรนะโพคาริโอต
โพคาริโอตโพคาริโอตเออ
เว มีโพ
มึงจะมีทำไมโพคาริโอตอ่ะหัวมึงแบะไปแล้วมึงก็
จริงมึงหัวกระจุยเป็นรูขนาดนั้นน่ะ
จริงมึง
ใครเห็นก็นึกว่าตาย
มันยังมีโพคาริโอตเสกเขาขึ้นมาใหม่ แล้วมึงก็บุกใหม่ โอ้โห
งอกออกมาปุ๊บงอกเป็นเขาปักอยู่ที่หัวปุ๊บตื้นเลย
อึ้งแดงเลยคือไม่รู้จะเลี้ยงอะไรอ่ะ
จานหงกับเทพสายฟ้าถึงขั้นต้องออกลง แล้วก็สั่งเสียเสร็จสับ
มอบทุกอย่างเอาไว้ให้โลกใบนี้
คัมภีร์เคล็ดลับต่างๆ เผยแพร่ได้เลยนะ เผื่อตาย
จริง
มึงแล้วสองคนที่เก่งที่สุดยังท้อขนาดเนี้ยที่เหลือทำไง
ที่เหลือยืนเมอไงอี
ก็เหม่อ
ยืนอยู่ตรงนั้นเมอ
คนดูก็เหม่อด้วยตอนเนี้ย
คือแบบฮะ
มึงมันหนักหนาเกิน
มันเกินเรื่องไปปะนี่มันเพิ่งต่อได้เท่าไหร่เองทุกคน
82ชีวิตดูแบบอับเฉาเลย
คือไม่มีความหวังแล้วนะ
จริง
ใช้คำว่าการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของมนุษย์นะ
จริง
คืองงปะคือแบบฮะ
โหแล้วดู
ที่เหลือทุกคนเป็น AI ไปหมดแล้ว
หลัวเฟิงเป็นพ่อคนอีก
โอ้ มึงเป็นการที่มีลูกครั้งแรกที่กูแบบ
กูแบบ
กระอ่วน
สงสารน่ะ
คือแบบ
มึงนึกออกปะ
ปกติคือกรี๊ดไปแล้วเพราะว่าแบบน้อยครั้งนะ
แล้วเป็นลูกแฝดด้วยนะ
แล้วที่จะมีลูกให้เรา happy แต่ react อะไรดีอะทุกคน
มึงเหมือนที่อาจารย์ถามว่า แล้วเราจะเอาลูกเรามาวิ่งเล่นที่ไหน ถ้าแบบบ้านเมืองเป็นอย่างเงี้ย
ฟ้ามืดฟ้ามัวอย่างเงี้ยอาหารการกินไม่มี
มาก
แย่มากเลยทุกคน
แล้วมาท้ออะไรตอน
ประเด็นคือ หลวงมีเวลาตอนไหน
ไม่มีอ่ะไม่มีเวลาดูแล
มึงแทบจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยอยู่แต่กับป้าป้า
ถ้าปา
ป้าคือเมียมึงนุ่น
ถ้าพระประถัดทองก็ยังแบบอ๋อ
ไม่ได้หรอกเขารัก
ไม่ได้ รักเดียวใจเดียวจริง
พวกเราเนี่ยแหละใส่ร้ายเขากับป้าปาถาตลอดเลย
เราจินตนาการนะ
แต่คือแบบ
ใกล้ชิด
มึง
มีท็อปสองคนโอ้ my god
แฝดมาอีก ประเด็นคือตอนเนี้ยจริงๆหลัวเฟิงคือเครียดจะแย่อยู่แล้วมึงนึกออกปะแบบ
ยังต้องมาเครียด
แบกรับโลกเนี้ย
ไหนเมียก็จะให้คำกล่าวว่ากลับมาแล้ว
ตั้งชื่อลูกด้วยนะเนี่ยมันยากสุดเอาตรง
เอาเวลาไหนคิด
คืออยากให้มันยากกว่านี้ได้ไหมไอ้เฮียคิดวิธีการรอด
ลูกชายปะใช่ไหม
ลูกชายสองคิดชื่อ
ชื่อบิ๊กกระเบิ้ม กูตั้งให้เลย
ชื่อเขากระทอง
บิ๊กกระเบิ้ม
เกิดมาในช่วงที่มีเขาทอง
อีเขาทองอีสัตว์อย่ามาเป็นชื่อ
เออ เห็นหน้าแล้วก็นึกถึงบาดเจ็บที่ท้องไม่เอาหรอกนะ
มาจากที่หัวเฮียน่าตายมาก เฮ้ยทุกคนเหนื่อยวะเอาจริงๆคือเรื่องมันเครียดพอแล้ว ฟัง recap ให้มันขำขันบ้าง
ถูก
กูเหนื่อยเหลือเกิน
ท้อง
ไม่เอ้ยช็อกเลย
react
พวกเราอะแบบ
ดีใจด้วย
เออก็ดีใจด้วยหรอเฟิงแต่แบบชีวิตแกมันน่าจะแบบ
แล้วตอนนี้กลายเป็นคนที่เก่งระดับที่3ในโลกใบนี้แล้ว
ใช่
แล้วคือมันยังเด็กมากเลยอ่ะแล้วก็แบบ
เขาเก่งจริงแหละ
คือเขาเก่งจริงแต่ว่าบารมีอะไรบางอย่างมันยังไม่มีนะมากมายขนาดนั้นตอนนี้คือไม่มีเวลา
มันมีคนแบบก็ยังแบบรู้สึกว่าหลัวเฟิงแบบเฮ้ยจริงเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยอยู่
หน่อยอ่ะ
ใช่แต่แบบ หลัวเฟิงก็ทำได้แหละทุกคนตอนนี้ทุกคนไอชื่ออะไรนะพี่เดอะร็อกอะมันก็ดูจะเริ่มแบบไอเด็กคนนี้มันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็เริ่มแบบเข้าอกเข้าใจแล้วว่า
แต่ถ้าอาจารย์กับพี่สายฟ้าตุยไปเนี่ย
ยาก
โลกนี้จะยากมากเลยอ่ะ
อีลำดับหนึ่งลำดับสอง
เพราะว่าไม่มีเวลาตั้งชื่อหรอก
นั่นน่ะสิ
ต้องมาเรียนวิชาเคล็ดลับวิชาอาจารย์ก่อนหนึ่ง
คือ
สองคือยังจะต้องแบบ
อีสัตว์ประหลาดที่ขึ้นบกมาตอนเนี้ยก็คือเยอะแล้ว
นี่แค่ด่านของตัวเองนะ และอีกมากมายทั่วโลก
โอ้ย
มึงแล้วถ้าสมมติสองคนนั้นทำอะไรเขาทองไม่ได้แล้วใครจะทำ
ก็
จริง
อันดับที่สามของโลกนี้ไงล่ะ
แล้วอันดับที่สามจะเอาอะไรไปสู้
แต่อย่างน้อยที่สุดอาจจะยืดได้อยู่นิดหน่อยแหละเพราะว่าให้ของ
ก็พังเลย
ให้ของที่ดีไปเยอะอยู่ก็
อยากให้เขารอดกลับมานะจริงๆ
คือรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลาของหลัวเฟิงอะหมายถึงว่า
หลัวเฟิงอาจจะต้องใช้เวลา
ให้เวลาลูกกูได้เติบโตดีไหมหรือยังไงเลี้ยงลูกหรือยังไง
หรือว่าต้องรีบแล้ว
ต้องรีบแล้ว
ต้องรีบเก่งแล้วหรือยังไง เครียดนะ ทุกคน
บิ๊กเบิ้มอย่าเพิ่งมาได้ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ ก็ต้อง
ผมจะเกิดครับป้า
ก็ต้องรอดูตอนต่อไปนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะ
ไปดูกัน
จริง อะไรโอดนะ
โพคาริโอ
คาริโอด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ